นี่คือเรื่องราวการฟิวชั่นรสชาติที่คาดไม่ถึงเลยครับ ไส้กรอกพริกแกงป่าจากเมืองกาญจน์ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากอาหารสองขั้วเลยครับ ไส้กรอกรมควันแบบตะวันตก กับแกงป่าแบบไทยๆ แล้วพอสองอย่างนี้มาเจอกัน ปิ๊ง เลยเกิดเป็นไอเดียสุดปังขึ้นมา คนที่คิดค้นก็คือแบรนด์ Uncle Paul Homemade ครับ เป็นแบรนด์สไตล์โฮมเมดเลย ผู้ก่อตั้งเขามีประสบการณ์ด้านอาหารมาเป็น 10 ปีเลยนะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย ฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อแปรรูปมากๆ อย่างแฮม เบคอน อกเป็ดย่าง แล้วด้วยความที่เขาชอบหาสูตรใหม่อยู่ตลอด ก็เลยไปเจอของดีในท้องถิ่นเข้า นั่นก็คือพริกแกงป่าครับที่แบบกลิ่นหอมโดนใจมาก แล้วรสก็เผ็ดกำลังดีเลย พริกแกงที่ว่านี้มาจากแบรนด์ยอดรสครับ เป็นของผู้ผลิตในเมืองกาญจน์เลยครับ ที่เจ๋งคือยอดรสเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะ ก็คือช่วยสนับสนุนคนในพื้นที่ไปในตัว พอเจอของดีแบบนี้ก็เลยมั่นใจเลยครับว่า ต้องลองสร้างสูตรไส้กรอกใหม่ขึ้นมา เป้าหมายคืออยากให้เนื้อไส้กรอกแน่น ๆ มาเจอกับกลิ่นหอมๆ รสเผ็ดๆ ของแกงป่าสมุนไพร ผลลัพธ์ที่ได้นั่นแหละครับ ก็คือไส้กรอกรสชาติใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลยจริง แต่เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่ไส้กรอกอร่อยๆ นะครับ เบื้องหลังคือภารกิจที่อยากจะช่วยชุมชน สร้างงานและก็รักษาสูตรเด็ดนี้ไว้ เพื่อรักษาสิ่งนี้ไว้ Uncle Paul Homemade ก็เลยกำลังยื่นจดสิทธิบัตรสูตรนี้อยู่ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าสูตรนี้จะเป็นของดีเมืองกาญจน์ที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นแท้ๆ นวัตกรรมทางอาหารแบบนี้แหละครับ คือตัวอย่างชั้นดีของสิ่งที่เรียกว่า soft power ไส้กรอกแกงป่าก็เลยเหมือนเป็นทูตวัฒนธรรม ที่บอกเล่าเรื่องราวของกาญจนบุรีไปในตัว เสน่ห์ของพริกแกงป่าเมืองกาญจน์นี่แหละคือหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเลย ก็น่าคิดต่อนะครับว่าแล้วรสชาติจากท้องถิ่นอื่น ๆ ของเราจะไปได้ไกลขนาดไหน